สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาแต้วชอบเทรดสำหรับวันนี้แต้วก็มีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เทรดก็ไม่เป็นอ่านกราฟก็ไม่ออกหาจุดเข้าออเดอร์ก็ไม่ได้แต่ก็ยังอยากทำกำไรจากการเทรดอยู่นะวันนี้แต้วนำเทคนิคนี้มาฝากค่ะโดยเทคนิคในวันนี้แต้วจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพและเห็นจังหวะการออกออเดอร์และเมื่อเพื่อนๆดูคลิปจบเพื่อนๆก็สามารถนำไปเทรดได้เลยซึ่งสามารถทำกำไรได้ด้วยซึ่งวิธีการหรือเทคนิคนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูผลลัพธ์จากการเทรดด้วยเทคนิคนี้กันก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าประวัติการซื้อขายนะคะหรือผลลัพธ์การเทรดนั่นเองซึ่งแต้วทำการเทรดด้วยเทคนิคนี้ไปเมื่อวันที่ สิบห้า เดือน สี่ โดยเทรดสองไม้ win ทั้งสองไม้ทำกำไรไป แปดสิบหก เหรียญ แล้วก็เทรดด้วยเทคนิคนี้อีกในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ นะคะก็ทำกำไร win ชนะติดกันทั้งสองไม้อีกได้กำไรไปที่ เก้าสิบจุดห้า เหรียญ จากนั้นก็มีวันที่หนึ่งนะคะเดือนนี้เลยเมื่อต้นเดือนเทรดไปทั้งหมดห้าไม้ปรากฏว่าชนะสามไม้มีแพ้ไปหนึ่งไม้แล้วก็เสมออีกหนึ่งไม้ทำกำไรไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ดจุดห้า เหรียญค่ะ ต่อมาวันที่สองเดือนห้านะคะก็เทรดไปทั้งหมดสี่ไม้ทำกำไรไปที่สามไม้แพ้ไปหนึ่งไม้ปิดจบกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เหรียญค่ะ และอีกวันหนึ่งนะคะวันที่สามเดือนห้าก็ทำการเทรดไปทั้งหมดสองไม้ชนะทั้งสองไม้ทำกำไรไปที่แปดสิบเจ็ดเหรียญค่ะตีตัวเลขคร่าวๆจากการทำกำไรด้วยเทคนิคนี้ก็ตกอยู่วันละประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกำไรจากเทคนิคนี้กันดีกว่าค่ะเมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้เห็นผลลัพธ์การเทรดกันคร่าวๆแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเทคนิคนี้ทำกันยังไงแต่ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนซึ่งมีชื่อว่า iq option โดยเพื่อนๆสามารถไปที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือจะเป็นโพสต์ที่แต้วปักหมุดไว้ก็ได้ในนั้นเนี่ยจะมีลิงก์สำหรับการเปิดบัญชีเทรดฟรีให้พวกเราทำการคลิกเข้าไปจากนั้นก็กรอกอีเมลที่เราใช้งานจริงใส่รหัสผ่านแล้วก็ติ๊กยอมรับแล้วก็กดลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูผ่านมือถือเมื่อเราคลิกใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วลิงก์นั้นมันจะพาไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนั้นขึ้นมาก่อนจากนั้นก็ทำการใส่อีเมลที่เราใช้งานจริงเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่รหัสผ่านติ๊กยอมรับแล้วก็กดลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะพอเราได้บัญชีเทรดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้หน้าตาของแพลตฟอร์มที่เราจะใช้งานแบบนี้เลยนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่ไม่รู้ว่า iq option ทำกำไรยังไงหรือเทรดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะการทำกำไรกับ iq option เนี่ยเป็นการคาดการณ์ว่ากราฟที่เคลื่อนที่ณขณะนี้ค่ะเห็นไหมคะตรงนี้ที่เป็นเส้นประเนี่ยจากจุดนี้ไปจุดเส้นแดงตรงนี้เขาจะขึ้นหรือเขาจะลงค่ะถ้าเราคาดการณ์ว่าเขาจะขึ้นเราก็กดขึ้นที่ปุ่มนี้แต่ถ้าเราคาดการณ์ว่าเขาจะลงก็ให้เราทำการกดลงที่ปุ่มนี้ค่ะสมมุตินะแต้วยกตัวอย่างว่าตรงนี้นะคะที่เขาเคลื่อนที่อยู่มาถึงเส้นแดงนี้เขาจะลงแต้วก็ทำการกดลงค่ะ จากนั้นแต้วก็รอเวลามาถึงเส้นแดงค่ะว่าจะแพ้หรือชนะถ้าจบใต้เส้นแดงที่แต้วกดลงก็ชนะแต่ถ้าจบบนเส้นแดงที่แต้วกดลงก็แพ้ค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ แต้วก็คาดการณ์ถูกต้อง แต้วก็เลยได้กำไรมา ศูนย์จุดแปดหก เหรียญ เพราะว่าแต้วคาดการณ์ว่าจากที่เขาเคลื่อนที่เมื่อกี้ตรงนี้นะคะ เขาจะเคลื่อนที่ลงต่อมาถึงเส้นแดงตรงนี้ แต้วก็เลยทำการกดลง และสุดท้ายผลลัพธ์ของเขาก็จบใต้เส้นที่แต้วกดลงจริงๆ แต้วก็เลยชนะค่ะ โดยกำไรที่แต้วได้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะคำว่ากำไรเนาะ ทางโบรกเขาจ่ายให้เรา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเงินลงทุนตรงนี้ที่เราลงไป เราลงไปหนึ่งเหรียญกำไร แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจะได้มา ศูนย์จุดแปดหก เหรียญ แต่ถ้าสมมุติตรงนี้เราลงทุนไป สิบ เหรียญ แล้วกำไร แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และถ้าเราชนะเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ แปดจุดหก เหรียญนั่นเองค่ะ และในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าแต้วคาดการออเดอร์นี้ผิด คือกดลง แล้วพอถึงเส้นตัดสินนี้เขาดันไปจบเหนือจุดที่แต้วกดลง แต้วก็จะแพ้ ซึ่งเวลาแต้วแพ้เงินที่แต้วลงทุนตรงนี้ก็จะสูญเสียไปทั้งหมดค่ะ ทีนี้การเทรดบน iq option ก็มีให้เราเทรดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราไปที่กดบวกตรงนี้เห็นไหมคะ เปิดสินทรัพย์ใหม่ คลิกเข้าไป จากนั้นก็เลือกเป็น option ถ้าของใครที่เป็นบนมือถือมันจะมีแต่ดิจิตอลนะคะ ส่วนใครที่เทรดบนคอมก็จะมีทั้ง binary และดิจิตอลนะ แต้วก็ถนัด binary นะคะ จริงๆกราฟดิจิตอลกับ binary เหมือนกันเลย แค่ว่า binary บางครั้งอาจจะจ่ายเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า แต่ดิจิตอลถ้าเสมอเท่ากับแพ้ binary เสมอเท่ากับศูนย์นะ แต้วยอมเลือกเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าแต่เสมอเท่ากับศูนย์ก็เลยเลือก binary ค่ะ พอเลือกไปแล้วปุ๊บ แต้วก็มาดูค่ะ คู่เงินมีคู่อะไรบ้างที่ให้เราเปิดเทรด ซึ่งคู่เงินที่เราเปิดเทรดมันจะขึ้นกำไรให้เราเลย ของเทคนิคเราเนี่ยเราจะต้องเลือกกำไรเป็น หนึ่ง นาทีนะ อันนี้คู่เงินที่เปิดให้เราเทรดกำไร หนึ่ง นาทีก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่นะคะ สมมุติแต้วอยากเทรด อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แต้วก็เลือกมาเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็คาดการณ์หรือทำการเทรดได้เลย แล้วทีนี้เราจะทำกำไรจาก iq option ยังไงล่ะ แน่นอนเราก็ต้องมีความรู้หรือมีเทคนิคหรือมีวิธีการเพื่อไปเทรดแล้วสร้างผลการชนะที่มากกว่าแพ้ ซึ่งวันนี้แต้วก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ โดยเทคนิคที่แต้วจะแนะนำในวันนี้เราจะต้องมีการตั้งค่าหรือใช้เครื่องมือกันเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าแล้วก็ทำตามแต้วได้เลยตอนนี้ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าประเภทกราฟเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปเลือกเป็นแท่งเทียน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นตั้งค่าเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้เราเห็นคำว่าช่วงเวลาแท่งเทียนใช่ไหมคะ มันเป็น ห้า วินาที ให้เราเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นาทีค่ะ เทคนิคที่แต้วจะแนะนำเพื่อนๆเนี้ยจะต้องเทรดด้วยแท่งเทียน หนึ่ง นาที และเพื่อนๆอย่าลืมเอาคำว่าปรับขนาดอัตโนมัติออกนะ ของบางคนจะเป็นสีส้มแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราทำการติ๊กออกให้เหลือช่องว่างค่ะ แล้วก็เลือกเป็น หนึ่ง นาทีที่แต้วต้องติ๊กสีส้มออกเพราะว่าเวลาซูมเข้าซูมออกอย่างเงี้ยค่ะ แท่งเทียนมันจะไม่เปลี่ยนหน้าตานะคะ มันจะหนึ่งนาทีตลอดไปเลย ต่อมานะคะ เราจะใช้เครื่องมืออีกอันนึงที่ใช้ในการตีเส้นแนวนอน ซึ่งแต้วเรียกว่าเป็นการตีแนวรับแนวต้านหรือแรงซื้อแรงขายนั่นเอง โดยที่เราจะต้องไปตรงนี้ค่ะคำว่าเครื่องมือกราฟิกนะคะ คลิกเข้าไป อันนี้เส้นแต้วตีไว้เยอะขออนุญาตลบก่อน จากนั้นไปที่คำว่าเส้นแนวนอน ลองหาคำว่าเส้นแนวนอนของเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ของแต้วเป็นเส้นแนวนอน แต้วก็เลือก จากนั้นเราก็สามารถเลือกสีได้เลยว่าจะเลือกสีอะไร ส่วนตัวแต้วก็ขอเป็นสีขาวแล้วกันมองเห็นง่ายดี แล้วก็ทำการตี เส้นแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติจะตีอีกก็ไปที่เดิมเครื่องมือกราฟิกเลือกเส้นแนวนอนแล้วก็ตีเส้นเหมือนเดิมแบบนี้ อันนี้เราก็สามารถจับแล้วก็ลากได้ อันนี้คร่าวๆนะคะ ด้วยเทคนิคนี้เราจะใช้เครื่องมือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะทำกำไรจากเทคนิคนี้ยังไง การเทรดด้วยเทคนิคนี้เราเรียกว่าการเทรดในกรอบ sideway หรือกรอบพักตัว ซึ่งเราเทรดในกรอบ sideway หรือกรอบพักตัวเนี่ยเราจะเทรดอยู่บนพื้นฐานของแรงซื้อแรงขายหรือแนวรับแนวต้านนั่นเอง โดยปกติแต้วมีสอนในคอร์สนะ แต่มันใช้เวลาหลายวันหลายชั่วโมง ดังนั้นวันนี้แต้วจะสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆและเห็นภาพง่ายสำหรับมือใหม่ค่ะ การเทรดในกรอบพักตัวเนี่ยมันจะเป็นการเทรดในช่วงช่วงหนึ่งที่กราฟไม่ขึ้นหรือกราฟไม่ลง คือกราฟเนี่ยพักตัวอยู่ในกรอบกรอบหนึ่ง อย่างตัวอย่างนี้นะคะ กราฟเกิดกรอบ sideway หรือกรอบพักตัวนะคะ โดยที่กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งไม่ไปไหน หรืออยู่ในกรอบกรอบหนึ่งไม่ไปไหน ถ้าสังเกตที่แนวต้านหรือแรงขาย กราฟก็อยู่ในที่ที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกัน ในขณะที่แนวรับหรือแรงซื้อกราฟก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือแทบจะเป็นจุดเดียวกันเลย ถ้าเราพยายามหากราฟแบบนี้ได้ เราก็จะทำการตีแนวให้เขาแล้วก็เล่นกับกรอบพักตัวแบบนี้ค่ะ โดยการที่เราจะเล่นกับเขาได้นะคะ เราก็ทำการตีเส้นให้เขาก่อนค่ะ โดยการตีเส้นเราก็ไปที่เครื่องมือกราฟิกนะคะ แล้วก็เลือกเส้นแนวนอน อันนี้เราเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลย แต้วจะตีแนวต้านก่อน เส้นแรกแต้วก็จะตีเส้นไส้ จากนั้นแต้วก็จะตีแนวเนื้อ ซึ่งเนื้อแต้วจะตีเนื้อตรงนี้นะคะ เนื้อด้านในสมมุติมีสองแท่งอันไหนอยู่ลึกกว่าตีแท่งนั้นนะคะ ก็จะได้แนวต้านตรงนี้หนึ่งแนว จากนั้นแนวรับก็จะตีที่ไส้เหมือนกัน ไส้ไหนยาวกว่ากันตีไส้คนนั้น แล้วก็ตีเนื้อค่ะ เนื้อสองเนื้อนี้ถ้าเท่ากันตีที่เนื้อเลย แต่ถ้าเนื้อไหนลึกกว่ากันให้ตีเนื้อนั้น อย่างเช่นตรงนี้แดงลึกกว่าก็ตีที่แดงค่ะ เมื่อเราได้นะคะ แนวรับตรงนี้มาหนึ่งแนวต้านตรงนี้มาหนึ่งเวลาเราเล่นเราจะรอในกรอบนี้เพื่อเล่นทั้งกดขึ้นและกดลง ซึ่งหลักการกดในกรอบพักตัวนะคะ เราสามารถทำได้ตามนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อเราได้แนวรับมาเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าใจว่าแนวรับเนี้ยเราจะทำการกดขึ้น ในขณะที่ตรงนี้เป็นแนวต้านเราจะทำการกดลงค่ะ ตรงนี้เราอ้างอิงแนวหรือตีแนวในกรอบพักตัวไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเมื่อกราฟเคลื่อนที่ไป แล้วกราฟเคลื่อนที่กลับลงมา เราจะรอแท่งเทียนหนึ่งแท่งทำการลงมาที่แนวที่เราตีก่อน ตรงนี้เป็นแนวรับ แล้วก็ทำการทิ้งไส้ปิดบนแนวเนื้อ ปิดบนเส้นแรกเส้นนี้ ซึ่งแท่งนี้ทำไงคะ ปิดบนเส้นแรกจริงๆ จากนั้นเราจะทำการกดออเดอร์ในแท่งถัดไปค่ะ ก็คือแท่งนี้ใช่ไหมคะ เรารอสัญญาณกราฟเนี่ยลงมาที่เส้นแนวรับที่เราตีไว้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ทำการกดขึ้นค่ะ จากนั้นแนวต้านทำยังไง แนวต้านก็คล้ายกับแนวรับเลย เมื่อเขาลงมาทำฐานเท่ากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเริ่มเข้ากรอบพักตัวแล้ว เพราะว่ากราฟทำแนวรับที่จุดเดียวกันหรือใกล้เคียงกันมากๆค่ะ เราก็รอค่ะกราฟวิ่งกลับขึ้นไป รอสัญญาณแท่งยืนยันแท่งหนึ่งนะคะ พยายามขึ้นไปที่แนวต้านนี้แต่ขึ้นไม่ได้ ลงมาปิดจบใต้เส้นแนวเนื้อของแนวต้านแล้วก็ทิ้งไส้ จากนั้นเราจะรอสัญญาณแท่งต่อไป พยายามขึ้นไป แล้วเขาแบบ CHoCH ลงอะนะคะ แนวต้าน CHoCH ลง แนวรับ CHoCH ขึ้น CHoCH ลงปุ๊บ เราก็ทำการกดออเดอร์ลงที่แนวต้าน เขาก็จะจบลงแบบนี้ให้เราค่ะ จากนั้นทำอะไรอีกคะ รออีกค่ะ กราฟกลับลงมาที่แนวรับ อันนี้ไส้เล่นและหนึ่งครั้งปุ๊บจบบนแนว เราทำไงคะ รอสัญญาณนะคะ แท่งต่อไปลงมาที่แนวแล้วก็ทำการกดขึ้น แต่เนื่องจากแท่งนี้ไม่ได้ลงมาที่แนว ไม่ได้ทิ้งไส้ให้เรา เราเลยกดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติแท่งนี้ยังจบบนแนวอยู่ และแท่งต่อไปแท่งนี้นะคะ พยายามลงมาอีกแล้วทิ้งไส้เราก็ยังกดขึ้นได้อีก แต่ว่าสองแท่งนี้มันไม่มีไส้เราก็เลยกดไม่ได้ ในขณะที่แนวต้านก็เหมือนกันค่ะ กรอบพักตัวเขามีความแข็งแรง เนื่องจากแนวต้านถึงตรงนี้ทีไรก็ร่วง แนวรับถึงตรงนี้ทีไรก็ขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะรอสัญญาณที่กราฟกลับขึ้นไป ซึ่งแท่งนี้หากเราจะกดในแท่งต่อไปได้ เขาต้องทำการปิดจบใต้แนวก่อน แบบนี้เราถึงจะกดลงในแท่งต่อไป ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ปิดใต้แนวแบบนี้ แล้วขึ้นชนะแนวไปแบบนี้ เราจะไม่กดแม้ในรูปแบบกราฟนี้จะจบแดงก็ตามค่ะ พอเห็นภาพไหมคะ เดี๋ยวแต้วยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะคะ อย่างกราฟตรงนี้ก็จัดเป็นกรอบพักตัวนะคะ กราฟวิ่งลงมา จากนั้นวิ่งขึ้นไปทำยอดที่เท่ากัน พอยอดเท่ากันเราก็สันนิษฐานว่ากราฟอาจจะเข้ากรอบพักตัวใช่ไหมคะ เราก็รอเขากลับมาที่แนวรับ แล้วก็รอเล่นขึ้น เมื่อขึ้นไปที่แนวต้านที่มันมีระยะใกล้เคียงกัน เราก็ทำการกดลงนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบพักตัวเช่นเดียวกัน จากนั้นเราก็ทำการตีแนวค่ะ เส้นแรกแนวต้านเราก็ตีไส้นะคะ เส้นแนวเนื้อเราก็ทำการตีเนื้อไหนในกว่าตีเนื้อนั้นนะคะ จากนั้นแนวรับตีไส้ค่ะ แล้วก็ตีเนื้อเนื้อไหนในกว่าตีเนื้อนั้นนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็มาดูค่ะ เมื่อกราฟลงมาชนแนวรับแล้วกราฟกลับขึ้นไปทิ้งไส้แบบนี้ปิดใต้แนวแบบนี้ แท่งต่อไปหากมี reject นะคะ คือขึ้นไปแล้ว CHoCH ลง เราสามารถกดลงได้ค่ะ แต่แท่งนี้ไม่มีเราก็เลยไม่ได้กดนะ ทีนี้กลับมาแนวรับเขาไม่ได้จบบนแนวรับ เราก็เป็นไงคะ เล่นไม่ได้ แต่ชุดนี้เป็นกรอบพักตัวไหม เป็นกรอบพักตัวที่อาจจะเล่นที่แนวรับไม่ได้ เพราะแนวรับไม่สวย แต่แนวต้านสวย เราเล่นแต่แนวต้านได้ค่ะ เพราะแนวรับทำชุดที่แบบใกล้เคียงกัน คืออยู่ประมาณเนี้ยอาจจะเหลื่อมล้ำกันแค่นิดเดียวนะคะ แต่เราดูออกว่าอยู่ในกรอบกรอบหนึ่ง แล้วกราฟเกิดอะไรขึ้นคะ กลับขึ้นไปที่แนวต้าน ทิ้งไส้ที่แนวต้าน ถ้าแท่งนี้มีไส้แล้วก็ reject เราสามารถกดออเดอร์ลงที่แท่งนี้ได้อีกค่ะ อันนี้ในกรณีของกรอบพักตัวเช่นเดียวกัน แต่เป็นกรอบพักตัวที่แนวต้านสวย แต่แนวรับไม่สวย เราก็สามารถเลือกเล่นเฉพาะแนวต้านได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นกรอบพักตัวค่ะ กราฟมีการเคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็ลงมา แล้วก็สังเกตเห็นว่าเขาก็พักอยู่แถวนี้ไม่ไปไหนถึงสี่แท่งก่อนที่จะกลับขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลงมา ดังนั้นมองภาพรวมเป็นอะไรคะ กรอบพักตัวถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราก็ทำการตีเส้นค่ะ เส้นแรกตีไส้ เส้นที่สองตีเนื้อ แนวรับก็เช่นเดียวกัน ตีเนื้อ แล้วก็ตี ไส้ซึ่งไส้นี้ยาวกว่าเราก็ตามเก็บไส้นี้ได้แบบนี้จะได้กรอบกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้กราฟวิ่งขึ้นขึ้นไปลงมาสังเกตเห็นว่าสร้างแนวรับที่จุดใกล้เคียงกันหรือบริเวณใกล้ๆกันมากๆซึ่งถ้าแท่งนี้จบบนแนวแท่งนี้เรากดขึ้นสวยค่ะแต่ถ้าสมมุติเขาไม่ได้จบบนแนวทางซ้ายมือนี้เราก็ไม่กดก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปล่อยไปเพราะตรงนี้ก็ยังอยู่ที่เดียวกันกับทางซ้ายมือดังนั้นแนวต้านสวยเราไปรอแนวต้านได้ค่ะซึ่งกราฟก็กลับขึ้นไปแนวต้านเดิมเกิดอะไรขึ้นคะแท่งนี้ไส้เล่นที่แนวต้านแท่งต่อไปถ้าใครจะออกออเดอร์ก็ไปไหนคะออกออเดอร์กดลงได้แต่ถ้าแท่งต่อไปยังปิดเล็กกว่าแท่งก่อนหน้าและปิดใต้แนวเนื้ออีกแท่งต่อไปเรายังกดลงได้อีกค่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันคือแนวรับอาจจะไม่ได้ออเดอร์แต่จะไปได้ออเดอร์ที่แนวต้านแทนค่ะอันนี้ก็เป็นการเทรดในกรอบพักตัวเช่นเดียวกันเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นเดี๋ยวแต้วพาไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากออเดอร์จริงนะคะอย่างตรงนี้แต้วเห็นเขาลงมาจากตรงนี้นะคะปุ๊บสร้างแนวต้านขึ้นหนึ่งแนวแล้วก็ลงมาทำแนวรับซึ่งตรงนี้เราเห็นแล้วว่าแนวรับเท่ากันดังนั้นเราก็คาดการณ์ได้ว่าตรงนี้อาจจะเข้าสู่กรอบพักตัวเมื่อเขากลับมาที่แนวต้านที่เป็นกรอบพักตัวตรงนี้ปึ๊บขึ้นมาทิ้งไส้แล้วหนึ่งไส้แท่งนี้และแท่งนี้ก็ทิ้งไส้ที่แนวอีกแถมอ่อนแรงด้วยดังนั้นแท่งต่อไปขึ้นไป reject แต้วก็เลยทำการกดลงค่ะพอกดลงที่แนวต้านปุ๊บผลลัพธ์ก็ชนะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่แนวรับกันบ้างนะคะทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างที่แนวรับกันบ้างนะคะตรงนี้ไส้ก่อนหน้าเล่นเรียบร้อยแล้วทิ้งที่แนวแล้วแท่งต่อมาลงมาถึงเส้นที่แต้วตีแล้วก็ทำการกดขึ้นที่แนวรับค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เข้าสูตรของกรอบพักตัวแนวรับเลยนะคะ ก็คือกราฟเราตีเนื้อในสุด ซึ่งระหว่างแดงกับเขียวเราก็ตีเนื้อเขียวด้านในใช่ไหมคะ แล้วก็จากนั้นกราฟก็สร้างแนวรับตรงพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือแทบจะเป็นที่เดียวกันเลย แล้วกราฟก็ทำการขึ้นไปแล้วก็กลับลงมา ซึ่งการกลับลงมาเนี่ยเขาทิ้งไส้ที่แนวรับตรงนี้ ดังนั้นเมื่อมีการทิ้งไส้และปิดบนแนวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการรอเข้าออเดอร์แท่งถัดไป ซึ่งแท่งถัดไปเนี่ยก็ลงมาแล้วก็เกิดการชกขึ้นเราก็เลยทำการกดขึ้นในแท่งออเดอร์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอื่นกันต่อค่ะ อันนี้ก็มองเป็นกรอบพักตัวได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะคะทำแนวต้านหรือทำยอดที่ไส้นี้ แล้วก็กลับลงมาที่แนวรับเนื้อตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปที่แนวต้าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกัน แต่แนวต้านเนี้ยไม่ค่อยสวย ดังนั้นเราจะรอที่แนวรับแทน ซึ่งเมื่อกราฟทำแนวต้านที่เดียวกัน เราก็เริ่มสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเข้ากรอบพักตัว พอเริ่มเข้ากรอบพักตัว เราก็มาทำการตีแนวรับ ซึ่งพอทำการตีแนวรับเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะรอกราฟเนี่ยกลับมาเล่น ซึ่งแท่งนี้ไส้เล่นที่แนวแล้วหนึ่งครั้ง ถ้าสมมุติแท่งนี้ลงมาอีก เราจะทำการกดขึ้นก็ได้ แต่ว่าแต้วก็รอต่ออีกแท่งหนึ่งเพราะเขาปิดห่างแนวมาก ดังนั้นพอแท่งนี้เข้ามาปิดใกล้ๆแนว แล้วก็ยังคงทิ้งไส้ที่แนวเนื้อของแนวรับ แท่งต่อมา ลงมา reject แต้วก็เลยทำการกดขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบกรอบพักตัวเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นกรอบพักตัวที่แนวรับค่ะ เพราะแนวรับสวยแต่แนวต้านไม่สวยค่ะ ไปดูตัวอย่างอื่นกันอีกนะคะ รูปแบบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราสังเกตเห็นตรงนี้แนวรับมาทำฐานบริเวณใกล้ๆกันหรือเกือบเท่ากันเลย แสดงว่าเมื่อเขาทำฐานเท่ากัน เราก็สันนิษฐานว่าตรงนี้อาจจะเข้าสู่กรอบพักตัว ดังนั้นสิ่งที่แต้วจะรอก็คือกราฟขึ้นไปสร้างแนวต้าน แต้วก็ตีเนื้อตีไส้ได้นะคะ แต่เนื่องจากแต้วรอกดลง แต้วก็จะรอที่แนวเนื้อนะ จากนั้นกราฟทำอะไรคะ กลับลงมาสร้างฐานที่เท่ากัน หรือสร้างแนวรับที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกันเลย ดังนั้นแต้วจะรอเขากลับขึ้นไปที่แนวต้านตรงนี้ที่แต้วตีไว้ แล้วก็รอเขาทิ้งไส้ที่แนว ซึ่งแท่งนี้ทิ้งไส้ที่แนวต้าน แท่งต่อไปขึ้นไป reject แต้วก็จะทำการกดลงค่ะ ออเดอร์นี้เราก็ชนะ ซึ่งก็เป็นรูปแบบกรอบพักตัว เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอื่นกันต่อนะคะ อย่างออเดอร์นี้แต้วก็เรียกว่ากรอบพักตัวค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วกรอบพักตัวตรงนี้แนวต้านอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะจริงๆแนวต้านเก็บมาถึงตรงนี้ได้เลย ถ้าเราสังเกตเห็นกราฟลงมาวิ่งขึ้นไป แล้วลงมาสร้างแนวรับที่เท่ากันเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมา แล้วก็ขึ้นไปสร้างแนวต้านที่เท่ากัน ก่อนที่จะลงมาแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมา ซึ่งอันเนี้ยเบรกหลอกเฉยๆ ก่อนที่จะทำแนวต้านที่เท่ากันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเขากลับมาถึงแนวรับที่เขาทำฐานเท่ากัน เจ้าก็มองว่าภาพรวมกรอบใหญ่นี้เป็นกรอบพักตัว แต่แค่เป็นกรอบพักตัวที่แนวต้านไม่สวย แต่แนวรับสวย แต้วเลยทำการตีเนื้อในของแนวรับ แล้วก็ทำการตีไส้ปกติ จากนั้นก็รอสัญญาณกราฟลงมาทำการทิ้งไส้ปิดบนแนวเนื้อ แล้วแท่งต่อไปลงมา reject แต้วก็ทำการกดขึ้นค่ะ ออเดอร์นี้ก็เป็นการกดขึ้นในกรอบพักตัวที่แนวรับแล้วก็ชนะค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เข้ากรอบพักตัวเช่นเดียวกัน แต่จะเสี่ยงกว่าแบบปกตินิดนึงค่ะ เดี๋ยวแต้วให้ดูนะคะ ตรงนี้กราฟมีการขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้ไม่ถึงแบบแรก แต่จากนั้นก็สร้างยอดนะคะ หรือสร้างแนวต้านที่ตรงนี้ก่อนที่จะลงมาตรงนี้ แล้วก็เกิดการสร้างแนวรับตรงพื้นที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นตรงนี้ถ้ากราฟขึ้นไปที่แนวต้าน แล้วแท่งนี้ขึ้นไป reject เราก็สามารถกดลงได้ที่แนวต้านตรงนี้นะคะ เพราะเขาสร้างแนวรับเท่ากันแล้ว ดังนั้นตรงนี้ยึดเป็นแนวต้านแล้วกดลงได้ แต่เขาไม่มี reject เราเลยไม่ได้ที่แนวต้าน จากนั้นเราก็เลยรอที่แนวรับค่ะ ซึ่งกราฟแท่งนี้กลับลงมาที่แนวรับนะ แต่ไส้เขามาไม่ถึง ซึ่งการที่ไส้มาไม่ถึงเนี่ยจะเสี่ยงกว่ารูปแบบก่อนหน้าที่แต้วยกตัวอย่างให้ ถ้าให้สวยและครบองค์ประกอบจริงๆ แท่งตรงนี้ควรมีไส้ลงมาถึงเส้นสีขาวหรือเส้นแนวรับค่ะ แล้วแท่งนี้ลงมาที่แนวเกิด reject ทำการกดขึ้นจะสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้ก็นับเป็นกรอบพักตัวเช่นเดียวกันค่ะ ยอดเท่ากันอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกัน แนวรับอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันลงมาอีกครั้งหนึ่งจึงทำการออกออเดอร์ค่ะ ออเดอร์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกรอบพักตัวเหมือนกัน ซึ่งออเดอร์เมื่อกี้ก่อนหน้าก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะคล้ายๆออเดอร์ก่อนหน้ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็เป็นกรอบพักตัวเช่นเดียวกันนะนะคะ เราสังเกตได้ว่ากราฟเนี่ยลงมาทำแนวรับตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับขึ้นไป ทำแนวต้าน แล้วตรงนี้ก็ลงมาทำแนวรับหนึ่งชั้น แล้วก็ทำแนวต้าน แล้วก็ทำแนวรับ แล้วก็ทำแนวต้าน ซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเขาก็อยู่ในช่วงช่วงหนึ่งไม่ไปไหน เป็นกรอบพักตัว แต่เป็นกรอบพักตัวที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ถ้ามองในเรื่องของเทรนหรือกรอบพักตัวก็ยังคงเป็นกรอบพักตัวอยู่ค่ะ จากนั้นกราฟก็ลงมาสร้างฐานที่เท่ากันนะคะ ก็คือมาสร้างแนวรับที่เท่ากันตรงนี้ ดังนั้นเราก็ยิ่งเห็นชัดเจนว่าอ๋อตรงนี้กราฟมีความชัดเจนของกรอบพักตัวที่แนวรับ เราก็ทำการรอกราฟกลับขึ้นไป ซึ่งแน่นอนแนวต้านแบบนี้มันจะตียาก แต้วก็จะตีเนื้อในสุดแบบนี้นะคะ แล้วกราฟก็กลับขึ้นไปแท่งนี้ขึ้นไปเหนือแนวเนื้อกดออเดอร์ไม่ได้ แต่แท่งถัดไปลงมาปิดใต้แนวเนื้อ แบบนี้แท่งถัดไปขึ้นไป reject แต้วก็ทำการกดลงค่ะ แบบนี้ก็นับเป็นกรอบพักตัวเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกรอบพักตัวนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นกราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปลงมาได้แค่นี้ แล้วก็เคลื่อนที่กลับไปแนวเดิมที่อยู่ใกล้เคียงกันถึงสองยอดนะคะ จากนั้นก็ลงมาทำฐานที่เท่ากันหนึ่งครั้ง อันนี้คือฐานแรก จากนั้นขึ้นไปลงมาทำฐานหรือแนวรับที่เท่าเดิมอีกเป็นครั้งที่สอง แสดงว่าเมื่อแนวรับเท่ากันสองครั้งแบบนี้ เราก็มีโอกาสคาดการณ์ได้ว่าเขาเริ่มเข้าสู่กรอบพักตัว ซึ่งแนวต้านก็มีหนึ่งครั้งสองครั้ง ดังนั้นเมื่อกราฟกลับขึ้นมา แล้วปิดทิ้งไส้ที่แนวในแท่งก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว แท่งต่อไปขึ้นไป reject ก็ทำการกดลง แบบนี้ก็เป็นกรอบพักตัวเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเป็นกรอบพักตัวที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ แบบนี้ก็เป็นกรอบพักตัวกรอบใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟมีความพยายามขึ้นไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ลงมาได้นิดนึง แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก่อนที่กราฟจะเป็นการลงมานะคะ แล้วก็มาสร้างแนวรับแถวๆนี้เป็นกรอบกรอบหนึ่งซึ่งเป็นกรอบใหญ่ กราฟก็จะขึ้นแล้วก็ลงอยู่แถวนี้ไม่ไปไหน ซึ่งตรงนี้ก็นับว่าเป็นกรอบพักตัวได้ เพราะกราฟพักตัวที่แนวรับบริเวณใกล้เคียงกันถึง สองสาม รอบ ดังนั้นเมื่อกราฟกลับขึ้นไปที่แนวต้าน ซึ่งเป็นกรอบพักตัวกรอบใหญ่แบบนี้ และแท่งก่อนหน้าทำการทิ้งไส้เล่นที่แนว แท่งต่อไปขึ้นไป reject เราทำการกดลงได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการเทรดในกรอบพักตัว เดี๋ยวแต้วสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการเทรดในกรอบพักตัวไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้าน อันดับแรกเราต้องหากรอบราคาให้ได้ก่อน ซึ่งมันจะเกิดแนวต้านอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกัน หรือที่เดียวกัน เกิดพื้นที่แนวรับอยู่ที่เดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน อย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี้ หากเราจะเทรดที่แนวต้าน อันดับแรกเลย เราหาแนวรับที่เท่าเทียมกัน หรืออยู่ใกล้เคียงกันมากที่สุดอย่างน้อยสองแนวรับก่อน อย่างเช่นอันนี้แนวรับที่หนึ่ง อันนี้แนวรับที่สอง เมื่อเกิดแนวรับสองที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ ให้เราไปหาแนวต้านค่ะ ซึ่งแนวต้านตรงนี้เราก็เจอแนวต้านนี้ จากนั้นสิ่งที่เราจะรอต่อก็คือรอกราฟวิ่งกลับขึ้นไปหาแนวต้าน ซึ่งเรารอแท่งยืนยันนั่นก็คือแท่งนี้ทำการวิ่งขึ้นมาที่แนวต้าน แล้วก็ทำการทิ้งไส้ปิดใต้แนวต้านตรงนี้ จากนั้นสัญญาณในแท่งถัดไป เราจะรอแท่งนี้วิ่งขึ้นไปที่แนว แล้วก็ทำการกดลงตามคลิปนี้ค่ะ รอสัญญาณแท่งนี้นะคะ วิ่งขึ้นไปที่แนวต้าน แล้วก็ทำการกดลงค่ะ วิ่งขึ้นไปมี reject โอเคกดค่ะ รออีกสี่วินาที พอกราฟปิดจบแบบนี้เราก็ได้กำไรค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการเทรดกรอบพักตัวที่แนวรับกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แนวรับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาทำยอดนะคะ หรือทำแนวต้านตรงพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือแทบจะเท่ากันเลยนะคะ สองครั้งก็คือนี้ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สอง ที่เป็นแบบนี้ ปื๊บปื๊บปื๊บ และทำแนวรับหรือฐานที่เท่ากันสองครั้งด้วย อันนี้ก็ยิ่งสวยเข้าไปอีก จากนั้นกราฟแท่งนี้พยายามวิ่งกลับมาที่แนวรับนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไส้แล้วก็ปิดบนแนว เดี๋ยวเราจะรอสัญญาณในแท่งถัดไปลงมาที่แนวเกิดการโชกขึ้นหรือ reject เราจะทำการกดขึ้นตามคลิปวิดีโอนี้ค่ะ reject แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ทำการกดขึ้น ถ้าอยากได้ราคาดีควรรอที่เส้นแล้ว reject แล้วกดขึ้นนะคะ ออเดอร์นี้เราก็ชนะไปค่ะ ด้วยรูปแบบการกดในกรอบพักตัวที่แนวรับค่ะ ข้อควรระวังสำหรับการเทรดเทคนิคนี้นะคะ ก็คืออย่างตรงนี้สมมุติเป็นกรอบพักตัวที่มีแนวรับใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ หรือมีแนวต้านที่ใกล้เคียงกันก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อเราตีเส้นแล้วแบบนี้ตีที่แนวต้าน แล้วกราฟจบใต้แนวแน่นอนเราสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟจบเข้าไปกลางน้ำแล้ว หรือชนะเส้นเนื้อได้แล้ว แบบนี้เราจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงให้เราจริงอยู่ว่ากรอบพักตัวเนี่ยไส้มันก็แข็งแรง แต่ว่าด้วยรูปแบบแล้วอยากให้เรารอจบใต้แนวเนื้อมากกว่าถึงจะเล่นลงเหมือนกับชุดนี้ค่ะ แนวรับก็เช่นเดียวกันนะคะ สมมุติเราตีแนวรับเส้นเนื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตีเส้นไส้ หากกราฟวิ่งลงมาแล้วจบบนเส้นแนวเนื้อ เรารอเล่นขึ้นในรูปแบบกรอบพักตัวได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติอยู่ๆวิ่งมาแล้วเอาชนะลงมาเลยเส้นแนวเนื้อนี้แล้วเราจะไม่เล่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเทรดด้วยเทคนิคนี้กรอบพักตัวหรือ sideway นั่นเองถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ แต้วก็แนะนำว่าให้รอสัญญาณให้ครบจริงๆ แล้วก็ค่อยเข้าเทรด ซึ่งแน่นอนเราต้องหากรอบพักตัวให้ได้ ถ้ากรอบพักตัวที่เราหาได้ เราเห็นว่าแนวต้านมันอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกัน แล้วเซตตัวสวยก็เล่นที่แนวต้านได้เลย และถ้าแนวรับเซตตัวสวย เราก็เล่นที่แนวรับได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าไปเจอกรอบพักตัวไหนที่สวยเฉพาะแนวต้านแล้วแนวรับไม่สวย เล่นเฉพาะที่แนวต้านค่ะ หรือไปเจอกรอบพักตัวไหนที่สวยเฉพาะแนวรับแนวต้านไม่สวย เราก็เล่นเฉพาะที่แนวรับเช่นเดียวกันค่ะ คีย์คือต้องรอรูปแบบให้ได้ก่อนเข้าเทรด เราถึงจะมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่า และสร้างกำไรได้ดีกว่านะคะ และอย่าลืมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลย ยังไม่มีบัญชีเทรดเป็นของตัวเอง ก็สามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปแต้วได้ มันจะมีลิงก์เปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่ ก็ให้เราทำการเปิดบัญชีเทรดได้เลย ซึ่งอย่าลืมนะ ใช้เป็นอีเมลจริงในการลงทะเบียน เพราะว่าเวลาเราถอนเงินหรือยืนยันตัวตนเนี่ย มันจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลย แต้วยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าเวลาเราเพิ่งเข้ามาในตลาดเพิ่งหัดเทรดใช้เป็นบัญชี demo ก่อนค่ะ ซึ่งบัญชี demo ก็คือบัญชีฝึกหัดสีส้มนี้แบบนี้นะคะ อันนี้คือบัญชีสีส้ม เราควรใช้บัญชีอันนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเทรดจนอัตราชนะเราสูงแล้ว หรือเราเห็นกำไรแล้ว เราก็ค่อยไปเติมเงินจริง หรือบัญชีจริงสีเขียวนี้เพื่อเทรดจริงอีกทีนึง ซึ่งไปที่เงินฝากตรงนี้ได้เลยค่ะ พอคลิกไปปุ๊บมันก็จะบอกวิธีการชำระว่าเราจะชำระเงินแบบไหน ใครถนัดสกิลก็สกิล ใครถนัดธนาคารก็เปิดบัญชีผ่านธนาคารได้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีหลายธนาคารมาก สมมุติว่าเป็นกสิกรก็คลิกเข้าไป เราก็เลือกค่ะ จะเติมกี่เหรียญดี สิบ เหรียญ สามสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นก็หลายคนถามมาโปรโมชั่นใส่อะไร โปรโมชั่นยังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีโปรโมชั่นทาง ไอ คิว เขาจะส่งหรือแจ้งเตือนมาหาเราเองนะ เราก็เว้นได้เลย จากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดการชำระเงินตามที่เขาแจ้งเลย เขาก็จะขึ้นแจ้งว่าเลขที่บัญชีธนาคารนะ เราก็ใส่ไปนะคะ จากนั้นก็กดทำการชำระเงิน พอทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเข้ามาอยู่ในพอร์ตเราเรียบร้อยค่ะ ส่วนการถอนก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เราไปที่การถอนตรงนี้ ซึ่งจริงๆแต้วทำคลิปการถอนแยกไว้แล้ว สามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะ ถ้างั้นวันนี้แต้วน่าจะจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวแต้วไปตอบกลับอีกทีนึงค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแต้วค่ะ แต้วก็ขอให้เพื่อนๆเทรดทำกำไรได้ทุกคนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ